สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์นิสากันนะคะ วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ในช่วงวันที่ 16 ถึง 22 กรกฎาคมนี้ค่ะ ในเรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาคุณมีเงินใช้จ่ายคล่องมือ เพราะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินได้ตำแหน่งราชาโชค แต่ในช่วงนี้ดาวศุกร์โคจรมน แปลว่าช้ามากจนแทบหยุดนิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องระมัดระวังให้มากขึ้น อย่าใช้จ่ายเงินเกินตัว โดยเฉพาะใครที่ชอบ F ของจนหักห้ามใจไม่ได้ ในช่วงนี้คุณก็อย่าเพิ่งเข้าเว็บช้อปปิ้งนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะ F เพลินจนเงินหมดได้ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งในช่วงนี้ ใครมาหยิบยืมเงิน เลี่ยงได้เป็นดี คุณจะได้ไม่ต้องตามทวงให้เหนื่อยใจ และสุดท้ายเรื่องที่อาจารย์อยากจะฝากไว้ก็คือ ใครที่คิดจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ ให้ศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ อย่าหลงเชื่อในผลตอบแทนที่มากเกินจริง เพราะมันปลอมค่ะ ในเรื่องของการงาน ท่านที่คิดจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน จัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่จะต้องทำ แล้วรีบลงมือทำตามแผนได้เลย เพราะคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จค่ะ และช่วงนี้ดาวพุธโคจรได้ตำแหน่ง ราชาโชคและมหาจักร คือความโชคดีจากการต่อสู้ แปลว่าความพยายามของคุณได้ดำเนินมาถึงจุดแห่งความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้ว คุณจะมีข่าวดีในเรื่องงาน ใครที่สมัครงานก็ได้งานนะคะ เฉลิมฉลองแล้วไปต่อได้เลยค่ะ แต่สำหรับท่านที่คิดจะลงทุนร่วมหุ้นกับใครนะคะ ในช่วงนี้คุณต้องระวังความขัดแย้งในเรื่องเงินเงินทองทองกับหุ้นส่วน เพราะฉะนั้นนะคะ จะต้องทำ MOU กำหนดข้อตกลงให้ชัดเจนจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังค่ะ เมื่อช่วงนี้ดาวพุธมีพลังมากอย่างนี้แล้ว มงคลเสริมที่จะขาดไม่ได้เลย ต้องเกี่ยวกับปากและคำพูดนะคะ นั่นก็คือสุดยอดสีผึ้งของท่านอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์อาจารย์ขอแนะนำสุดยอดสีผึ้งฟันธงพระแม่ลักษมีสมปรารถนานะคะ นี่มาพร้อมการ์ดพระคาถาบูชาสวยมากๆเลยเห็นไหม คุณจะได้ใช้ทาปากแล้วอธิษฐานขอพรให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาค่ะ ในส่วนของความรักสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ในช่วงนี้อย่าเอาแต่ใจตัวเองให้มากนัก หันมาเอาใจใส่ดูแลกันและกันดีกว่า รวมถึงดูแลสุขภาพของตัวเองและคนรักด้วยนะคะสำหรับคนโสด ถ้ามีใครเข้ามา คุณจะคุยก็ได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจคบเพียงเพราะเหงา ควรใช้เวลาทำความรู้จักตัวตนของกันและกันให้มากขึ้นก่อนจะดีกว่า ในส่วนของสุขภาพนะคะ สัปดาห์นี้ดาวอังคารโคจรเล็งดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูคู่ห้ำหั่นทำลาย โรคหนึ่งที่ควรระวังจะเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกและฟันนะคะ รวมถึงอุบัติเหตุต่างๆ เพราะฉะนั้นคุณจึงควรแก้เคล็ดด้วยการไปบริจาคโลหิต หรือถือโอกาสนี้ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพเชิงลึกก็ได้ จะได้เป็นการป้องกันและรักษาโรคได้ตรงจุดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ติดตามอัปเดตดวงชะตากับทีมโหราศิษย์ฟันธงได้ในทุกๆสัปดาห์ค่ะ แล้วพบกันในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ